สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะทุกคน จะมาก็เลิกงานแล้วเนาะจ้าเลิกงานแล้วก็สิกลับบ้านแล้วล่ะ อยู่ร้านพิซซ่าเนี่ยข้างเนี่ยร้านพิซซ่าลงร้านอาหารเอ้ยร้านพิซซ่าอยู่ร้านนี้พูดเว่าผิดเว่าถือเนาะ <laughs> โอเค ไปเราไปกัน ฮ้อนหลายเปิดแอร์ก่อนค่ะ อ้ายเปิดแอร์ก่อน เปิดแห้งๆก่อน แอร์ ร้อนที่สุด ร้อนที่สุดร้อนมากถึงร้อนมากค่ะ จนว่ายางนี่ เหนียวหนึบเลยแหละ ยางเนี้ยเหนียวหนึบเลย เออ โอ้ยสุดยอด ร้อนสุดยอด โอเคเป่าก่อน วันนี้เหตุการณ์ก็ปกตินะคะที่ร้านค้าวันนี้ปกติ ก็คือเปิดให้ทุกคน เข้ามา กินได้ โอเคมีคนอยากรู้ว่าสาวจันมาแต่งงานไหม สาวจันมามีค่าดองบอ สาวจันมา สิบอกให้ฟัง เดี๋ยวถอยรถซะก่อนจ้ะถอยรถก่อน รถเขาใหญ่ไหม สิบอกให้ฟังจ้าอยากฮู้ กันบ่ปิดบังยังดอก สาวจันมาเป็นคนสกลนครจ้ะ บ้านกกสำโฮงอำเภอกุสุมานตำบลกุสุมานอ้าวตำบลกุสุมานอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนคร ได้แต่งงานกับชาวอเมริกัน ชื่อด็อกลัสสมิธนะคะ เป็นคุณครู สอนมัธยม แต่สอน Special Age นะคะก็คือสอนเด็กที่ด้อยการพัฒนาหรือ สอนเด็กที่พัฒนาเยอะเกินไป <laughs> สอนคนที่บ่ค่อยเชื่อฟังสอนเด็กเกเรนะนั่นแหละค่ะสอนเด็กเกเร ทีนี้ก็เลย ได้มาเจอกัน ที่ สาวจันเฮ็ดงาน เป็นเกสต์เฮาส์ของ น้องเทียรี่ น้องเทีย ซึ่ง เป็น ลูกของเจ้านายของจันมาน้องเทียเนี่ย เป็นลูกสาว ของ เจ้านายของจันมา น้องเทียน่ะเขาเดินแบบ กับ ลูกเกด เมธานีกินพยม นะคะ จันมาเห็นน้องเทีย ตั้งแต่ น้องอยู่ในท้องอยู่เลย นะคะโอเค อยู่ในเบื้องหลังชีวิตนางแบบวัฒะ <laughs> โอเคมาเจอสามีได้ก็ตรงนี้แหละค่ะ ที่เกสต์เฮาส์ ของแม่ของน้องเทียรี่หรือ พ่อของน้องเทียรี่ค่ะ ทีนี้ก็เลยเจอสามีมาพักที่นั่นซึ่งสามีเนี่ยเป็นคนที่มา พักก่อน หลายปีแล้ว พักก่อนหลายปีแล้วเคยมาที่นี่ แล้วมันเป็นเหตุ บังเอิญซึ่ง เจ้านายของ จันมาเนี่ยรู้จักกับสามี แต่จันมาน่ะ อยู่กับเพื่อนเจ้านายของ อยู่กับเพื่อนเจ้านายซึ่งอยู่เกสต์เฮาส์เนี่ยจันมาทำงานอยู่ที่เชียงใหม่ นะคะ เสร็จแล้ว คุณพ่อของน้องเทียรี่เนี่ย ก็มา บอกว่า ให้จันมาน่ะไปช่วยหน่อยที่เกสต์เฮาส์หน่อย เพราะว่า จะหาคนที่ ทำงานตอนกลางคืน ทำงานตอนกลางคืนซึ่ง เฝ้า เกสต์เฮาส์ตอนกลางคืน เดี๋ยวนะจันมาจะเลี้ยวก่อน โอเคไม่ต้องตกใจนะคะจันมาขับรถอยู่ที่ใกล้ๆบ้านนะคะอยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆบ้าน ความปลอดภัยดีค่ะ จันมา ทำงานอยู่หน้าวังนะเกสต์เฮาส์เนี่ยจะอยู่หน้าวัง หน้าวัง แถวแถวเทเวศนะก็เลยมาเจอสามีก็บินลงมาจันมาก็ทำวันแรกงานทำวันแรก งานทำวันแรกเสร็จแล้ว สามีก็ บอกว่าจะไปฮานอย บอกว่าจะไปฮานอย ก็ไม่ไปบอกว่าตื่นอีกอาทิตย์หน้า อีกอาทิตย์หน้าจะไปฮานอยบอกว่า ผมจะไปฮานอยไปเที่ยวฮานอย เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็ เดี๋ยวนะ ลำดับภาพก่อนเขาก็มาคุย กับจันมา เขาเห็นจันมาปอกสับปะรด จันมาก็อ้างมือเขาเนาะสับปะรดอ่ะ กินมือหมดแล้วเหลือแต่นิ้ว แต่นิ้วกลาง ก็บอกว่าเอ้าทำไมเหลือแต่นิ้วกลางสงสัยนิ้วกลางนี่จะได้ใส่แว่นมั่นจันมาว่านะ <laughs> <laughs> จันมาว่านะ โอ้ย หน้าจันมาคือขาวแท้เนาะมื้อนี้ คือนั่นแหละค่ะ ทีนี้ก็เลยว่า ใครจะหมั้นล่ะ จันมาก็บอกคนแถวๆนี้แหละว่าซั่น คุยไปคุยมาก็ fall in love กันเนาะ ก็ fall in love กันก็เลยบ่ได้ไปซ้ำละฮานอยมื้อนั้นน่ะ อาทิตย์นั้นบ่ได้ไปฮานอยซ้ำ ยกเลิกบ่ไปแล้วฮานอยว่าซั่น บ่ไปละฮานอย เพราะว่าหยัง พอได้คุยกับจันมาแล้วติดลม ทีนี้เขาก็ไม่ได้ถามนะเรื่องแฟนเรื่องอะไร ฝรั่งส่วนมากเขาจะไม่ถามเรื่องแฟน เราจะเล่าให้ฟัง เขาจะเล่าให้ฟัง เสร็จแล้วแฟนก็เหมือนเราสะกดจิตเลยแหละ เหมือนเราสะกดจิตเลยแหละ ฟังเรื่องราวเราจนอ้าปากค้างไหม เสร็จแล้วอ่ะ ทีนี้ก็เลยบอกว่า ถ้าผมจะหา ถ้าผมจะพูดภาษาไทย ผมจะพูดได้ยังไง เพิ่นว่า ไอ้เราก็บอกว่า ถ้าคุณจะพูดภาษาไทยน่ะ มันเรียนอย่างเดียวไม่ได้หรอก มันต้องมีสาวไทย มันต้องแต่งงานกับผู้หญิงไทยถึงพูดได้ ภาษาลาว ภาษาไทยน่ะ มันพูดง่าย ถ้าเรียนน่ะ เดี๋ยวมันก็ลืม เพราะว่าคุณไม่ได้คลุกคลีกับสาวไทย ว่าซั่น แล้วผมจะได้ยังไงล่ะ ผมจะหาสาวยังไง ว่าซั่นว่า เออ กะสันนี่เด้ ว่าซั่นว่า กะสันนี่เด้ แต่สันนั่นบ่ได้งามเด้ ถ้าอยากได้ผู้งามก็ไปหาเอาโลด ว่าซั่นว่า แต่สันก็มีดีของสันเด้ สันก็กวาดบ้านเป็น ถูบ้านเป็น แกะสลักเป็น เฮ็ดกับข้าวเป็น สารพัดเฮ็ดเป็นเบิดละ ที่สาวไทยก็ทำ ก็อย่างเดียวก็คือไม่สวยแหละ ถ้าจะเอาคนสูงๆงามๆก็ไปหาดูเอา ถ้าหาไม่เจอก็ ถ้าสนใจก็กลับมาหาฉัน ก็นานก็ไม่ได้นะ ฉันก็มีคนเรียงคิวเด้อ ว่าซั่น <laughs> ฉันก็มีคนเรียงคิวเลือกฉันอยู่เด้ ว่าซั่นว่า ฉันอยู่ในตำแหน่ง manager เนี่ย night manager เนี่ย ก็สามารถที่จะเลือกฝรั่งได้หลายชาติ จะเอาฝรั่งอังกฤษ จะเอาฝรั่งไหน ว่าซั่นว่า ก็ได้เด้ ว่าซั่นว่า คุยกันไปคุยกันมาก็อ้าปากหวอ ปานโดนสะกดจิตเอาโลด ทีนี้ไอ้เราก็ เออ ฝรั่งเขาก็ซื่อเนาะ เขาเป็นคนซื่อ เป็นคนพูดตรงๆเด้ ฝรั่งไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรเด้ แต่ฝรั่งผู้อื่นไม่รู้นะ แต่ที่สัมผัสดูแล้วน่ะ การที่เขาไม่ค่อยได้โดนคนไทยสอนอะไรมากมายเนาะ อีกอย่างหนึ่งเขาก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองด้วยแหละ เพราะว่าเขาเป็นครู เขาคงจะไม่ให้ใครหลอกง่ายๆเนาะ จันมาก็บอกไปหาเอาดู ชอบผู้หญิงคนไหน เยอะแยะว่าสันว่า แต่ถ้าจะไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์น่ะ อย่าไปไกลเด้อว่าสันว่า สมัยเนี้ย สมัยช่วงนั้นสมัยยาบ้ามันเยอะเนาะ เดี๋ยวนี้ยาบ้ามันเยอะว่าสันดิ คนกินยาบ้าก็เยอะว่าสันดิ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเด้ สมัยเนี้ยก็เป็นห่วงเนาะ ใครไปใครมาฉันก็บอกทุกคนนั่นแหละ แขกอะว่าซั่น แขกอะฉันก็ ไม่ว่าลูกชายทิ้งขยะเฉย เดี๋ยวให้ดู เอาไปไหนล่ะ เอาดูไม่ได้หรอก เออ ใครไปใครมาก็ เอาถึงตอนไหน เอาผู้หญิงผู้ชายอ่ะมันไม่เว้นหรอกยาบ้าทุกวันนี้ว่าสันว่าพูดด้วยความเป็นห่วง อ๋อ ใครมาใครไปก็จะบอกว่าบาร์ที่จะไปเนี่ย คือไปบาร์นี้นะ เพราะว่าเจ้านายเขาไป เขาเป็นเพื่อนเจ้านาย ปลอดภัยอยู่ว่าซั่น ก็เลยบอกเขาแบบนี้เนาะ เดี๋ยวช่วงหน้าได้ฟังต่อนะ สวัสดีค่ะ